สื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้สำนักงานปปชภูเก็ตเนี่ย ได้รับนโยบายจากคณะกรรมการปปชและเลขาธิการคณะกรรมการปปช ในการที่จะบอกกล่าวเล่าเรื่อง การทำงานของปปชภูเก็ตในพื้นที่ ในทุกๆเดือนนะครับ ผมก็ได้ขอความกรุณาท่านผู้ว่านะครับหากมีการแถลงข่าว สำนักงานปปชภูเก็ตขอความอนุเคราะห์นะฮะให้มีโอกาสได้เผยแพร่ผลการปฏิบัติงาน ของสำนักงานปปชด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้เองเนี่ย จะเป็นเรื่องเบาๆฮะ วันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าปปชภูเก็ตชี้มูลใครบ้าง ที่ไหนอย่างไร นะครับซึ่งบางที พี่น้องประชาชนหรือหัวหน้าส่วนราชการก็อาจจะรู้มาแล้วบ้างก็ได้ นะครับ สำหรับการแถลงข่าวครั้งนี้เป็นการแถลงข่าวครั้งที่สองนะครับประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมจะมีเรื่องสถิติข้อมูลการร้องเรียน การทุจริตในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมาบอกกล่าวกับหัวหน้าส่วนราชการพร้อมทั้งสื่อมวลชนเพื่อรับทราบนะครับ นะฮะว่าปัญหาการทุจริตของภูเก็ตเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอนำเรียนว่าสำนักงานปปชภูเก็ตเนี่ย เราเคยทำโครงการร่วมกันกับ สำนักงานปปทเขตแปด สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับ รวมทั้งท้องถิ่นจังหวัด รวมทั้ง คลังจังหวัดในฐานะที่อยู่ ดูแลเรื่องระเบียบการเงินการคลังนะครับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำมาตั้งแต่ปี หกสิบสาม ถึงปี หกสิบห้า ปัจจุบันนะครับ การทุจริตส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสองระดับด้วยกันนะครับ ระดับแรกก็คือ ระดับชาติ ระดับชาติคือเป็นการทุจริตเชิงนโยบาย เป็นรูปแบบการทุจริตที่นักการเมืองใช้อำนาจทางการบริหารราชการแผ่นดิน รวมถึงอำนาจนิติบัญญัติที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเนี่ย เป็นเครื่องมือในการออกกฎหมายแก้ไขแก้ปัญหากฎหมายอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมาย ระเบียบตีความกฎหมายกฎระเบียบ ต่างๆนะครับเพื่อรองรับการทุจริตเชิงเชิงนโยบาย รวมทั้งการเสนอโครงการเร่งด่วนเพื่อเป็นการจัดจ้างเป็นวิธีพิเศษ นะครับ และสองนะฮะ การทุจริตในระดับท้องถิ่นซึ่งเป็นระดับใกล้ตัวของพวกเรานะครับ การทุจริตในท้องถิ่นเนี่ยเป็นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการต่างๆนะครับของรัฐที่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนชุมชน ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นะฮะ แต่ในทางปฏิบัตินะฮะก็จะเกิดกับปัญหาการทุจริตในท้องถิ่นเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกัน ลักษณะการทุจริตในท้องถิ่นจำแนกเป็นเจ็ดประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งการทุจริตด้านงบประมาณการทำบัญชีการจัดซื้อจัดจ้างการเงินการคลัง ส่วนใหญ่ก็เป็นการละเลยของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองเกิดจากตัวบุคคล นะครับสามเกิดจากการใช้กฎหมายช่องช่องว่างทางกฎหมายและระเบียบ สี่เป็นการทุจริตที่เกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจ และขาดธรรม จริยธรรม ห้าเป็นการทุจริตเกิดการขาดการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบนะครับ หกการทุจริตที่เกิดจากการ ขาด ความหลากหลายในการตรวจสอบต่างๆของภาครัฐ เจ็ดการทุจริตที่เกิดจากอำนาจบารมี หรือผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นนะครับ การทุจริตของประเทศไทยนะครับเมื่อพิจารณาจากเรื่องร้องเรียนที่เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการปปช ห้าปีย้อนหลังนะครับผมนำเรียนว่าห้าปีย้อนหลัง สามารถจับกลุ่มประเภทการทุจริตที่พบการร้องเรียนมากที่สุดตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด จนทั้งถึงปัจจุบันนะครับ นะครับหลักๆก็คือเป็นเรื่องกับการจัดซื้อจัดจ้าง ข้อสองก็เป็นเรื่องของการกระบวนการยุติธรรมความมั่นคงการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ข้อสามเป็นการทุจริตกับคดีทรัพยากรนะครับ นะฮะ นะครับ สำหรับสถานการณ์การทุจริตนะครับท่านจะเห็นจากเปอร์เซ็นต์ที่ผมอยู่ในแจกในจดหมายข่าวนะครับ นะครับจะเป็นร้อยละแต่ละอย่าง ร้อยละห้าสิบเจ็ดเนี่ยอยู่ที่ การจัดซื้อจัดจ้างเป็นส่วนใหญ่ นะครับ รองลงมาก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมและเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับใกล้ตัวของเรานะครับคือในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ สำนักงานปปช.ภูเก็ตได้รวบรวมสถิติเรื่องร้องเรียนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ โดยผมนำสถิติจากปปช.ภูเก็ตจากสำนักงานปปท.เขตแปดสุราษฎร์ธานีนะครับ นะครับรวมรวมทั้งสองหน่วยรวมกันเนี่ย สามารถจัดกลุ่มประเภทการทุจริตมากที่สุดสามลำดับคือ ลำดับที่หนึ่งเป็นความผิดเกี่ยวกับที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติสูงถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับท่านพี่น้องครับ ลำดับที่สองเป็นทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างนะฮะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลำดับที่สามการจัดเป็นการดำเนินการใช้ตำแหน่งโดยมิชอบและเว้นการปฏิบัติหน้าที่ร้อยละยี่สิบห้านะครับท่านจะดูจากสถิติเรื่องร้องเรียนต่างๆตามกราฟที่ให้ไปนะครับ แต่สถานการณ์ดังกล่าวนะครับผมในนามของสำนักงานปปช.ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ผมก็ได้รวบรวมปัญหาในปีหกสามนะครับเอ๊ะทำไมสาเหตุการทุจริตมันเกิดขึ้นเยอะจังนะครับสาเหตุจากอะไร เราก็ได้ได้นำมาวิเคราะห์โดยตั้งคณะทำงานหลากหลายฝ่ายด้วยกันทั้งปปทสตงร่วมกัน นะครับ ปัญหาหลักๆก็คือเกิดจาก บุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านพัสดุไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องพัสดุ หรือ ทำให้มีการ ปฏิบัติงานไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือกฎหมายที่กำหนดนะครับ บางครั้งไม่มีเจตนาทุจริต และเป็นช่องทางให้ผู้มีอำนาจเนี่ยแสวงหาประโยชน์ส่วนตนโดยแต่งตั้งบุคลากร สายงานอื่นนะฮะที่ไม่มีหน้าที่ในการพัสดุเนี่ยมาทำงานหรือบางทีก็แต่งตั้งข้าราชการบรรจุใหม่ เข้ามาทำงาน นะฮะ จากนั้นในปีหกสี่เราก็ได้จัดโครงการโครงการหนึ่งขึ้นมานะครับ โดยปีหกสี่เนี่ยผมได้ ขอความอนุเคราะห์ ให้ส่วนราชการที่สังกัดอบททั้งทุกแห่งของจังหวัดภูเก็ต โดยผมเน้นย้ำให้เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ และเจ้าที่พัสดุที่ทำงานครั้งแรกที่ไม่เคยทำงานพัสดุหรือไม่มีความรู้เลย มาเข้าอบรม เพราะว่าบางทีกลุ่มพวกนี้เขาอาจจะอึดอัดใจในการทำงาน บางทีโดนสั่งจากผู้บริหารท้องถิ่นอะไรต่างๆให้มาเปิดใจมาเรียนรู้ วันนั้นผมเชิญวิทยากรจากสำนักงานปปทเขตแปด เชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เชิญท้องถิ่นจังหวัดนะฮะเชิญผู้แทนจากกรมบัญชีกลางก็คือคลังจังหวัด เป็นการเสวนาร่วมกันให้ทุกคนพูดเลยว่าอึดอัดใจเรื่องอะไร แล้วก็ให้พูดหลังเวทีได้ด้วยก็ได้ว่าคุณทำงานแต่ละที่คุณอึดอัดใจอะไรโดนสั่งการไหมอะไรต่างๆนะครับวันนั้นมีผู้เข้าร่วมประชุมประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบคนนะครับที่โรงแรมพาโก้ ผลปรากฏว่า นะครับ จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบคนนั้นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง เป็นผู้ที่เคยแต่งตั้งให้ปฏิบัติการด้านพัสดุ นะครับ นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เคยอบรมแล้วเกี่ยวระเบียบต่างๆแค่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็แสดงว่าคนรับได้รับการแต่งตั้งบางคนไม่เคยอบรมเลยนะครับก็อยู่ๆได้รับการแต่งตั้งให้มานำหน้าที่นะครับทำให้บุคลากรไม่มีความรู้ความเข้าใจนะครับ นะครับเป็นที่มาของ การทำงานที่ขาดประสิทธิภาพก็บกพร่องต่อหน้าที่ และหลายแห่งครับที่ผมกำลังดำเนินคดีอยู่ไม่ว่าจะเป็นหลายตำบลนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง ล่าสุดมีเรื่องการปลอมใบเสร็จ ใบเสร็จหายทีละเก้าเล่มสิบเล่ม ใบเสร็จค่าน้ำประปาใบเสร็จค่าภาษี ภาษีประชาชนจ่ายมาพันหนึ่งไปลบเลขออกเข้าหลวงอีกส่วนหนึ่งตัวเองเข้าตัวเองตอนนี้กำลังไต่สวนอยู่หลายเรื่องนะ นะครับต่างๆเหล่านี้นะครับปปช.ภูเก็ตอยู่ระหว่างดำเนินการ จากปัญหาที่ผมพบในปีหกสี่แล้วก็ได้ความสำเร็จจากการดำเนินการกับเจ้าที่ท้องถิ่นแล้วเนี่ย ในปีงบประมาณสองห้าหกห้านะครับ ผมก็ได้นำมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะปีหกห้าเนี่ยเรา ควรจะเจาะกลุ่มเป้าหมายไหนดี ซึ่งผมมาคิดแล้วว่ากับคณะทำงานบอกว่าคณะกลุ่มเป้าหมายภาคกระทรวงการศึกษา เป็นภาคที่น่าให้ความสนใจ นะครับ ปีหกห้านี้ผมเริ่มต้นนะฮะโดยใช้เจ้าหน้าที่พัสดุ ที่อยู่ในภาคการศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมประถมศึกษา กศนต่างๆ เพื่อเทรนความรู้ต่างๆเหล่านี้นะฮะให้บุคลากรทางภาคการศึกษาเข้าร่วมได้รับทราบนะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงว่าวันนี้ปปชชี้มูลใครบ้างเนื่องจากศาลยังไม่ตัดสิน นะครับผมก็ให้โอกาสในการที่จะท่านได้ต่อสู้ในชั้นศาลนะครับก็ในเบื้องต้นนี้สำนักงานปปชก็คงมีเท่านี้นะครับก็ เพื่อเป็น กระบอกเสียงบอกกล่าวไปยังพี่น้องประชาชนว่า สำนักงานปปชได้รับความ อนุเคราะห์นะฮะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองทุกรองนะฮะในการขับเคลื่อนงานในทุกๆด้าน โดยเฉพาะงานด้าน ไอ ที เอ การประเมิน คุณธรรมและความโปร่งใส ซึ่งปีที่แล้วได้อันดับหนึ่งของประเทศ นะฮะผมไม่ได้ลงพื้นที่ไปทั้งหมดสิบแห่งไปพบนายกรองนายกผู้บริหารท้องถิ่น ตำบลไหนได้คะแนนน้อยด้านไหนผมก็ลงไปกำชับหมดท่านครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสุขสันต์ประสาระเอ